ความสมดุลของชีวิตดิฉันนะคะ ก็คือการที่ เราต้องดูแลสุขภาพของตัวเราเองให้แข็งแรง เมื่อเราดูแลสุขภาพของตัวเองให้ให้แข็งแรงแล้วเนี่ย เราจะดูแลครอบครัวได้อย่างดีเลย อาการท้อแท้ของชีวิตของพี่เนี่ยนะคะ เกิดจากวันหนึ่ง มีอาการ ปวดเข่า เข่าบวมเป็นช้างเลย เดินไม่ได้เลยค่ะ ไปโรงพยาบาล พอไปถึงโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่เขาก็เอารถผู้พิการน่ะ เข็นมาให้เรานั่ง รู้สึกใจมันหล่นตุ๊บลงไปเลย มันมีความรู้สึกเอ๊ะ เราถึงขั้นจะต้องนั่งรถพิการแล้วเหรอ มันเกิดความทุกข์ท้อแท้ใจ ก็ทนกับอาการปวดเข่ามาเนี่ยเป็นเวลาห้าปี นะคะ เอ่อ จะเดินเหินจะขับรถ รู้สึกลำบาก และก็โดยเฉพาะบางทีไปงาน ไปงานพิธีทางศาสนา เจ้าภาพเขาก็จะมาเชิญเราเนี่ย ให้ไปถวายประเคนของให้พระบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ เราคุกเข่าไม่ได้อะ นี่คืออาการ ที่ทรมานเรามากๆเลย ค่ะ พี่ได้พบกับภูมิสมดุลนะคะ มันทำให้ชีวิตพี่เปลี่ยนไปมากๆเลย จากคนที่มีความทุกข์อ่ะ เป็นคนที่เหมือนคนพิการที่เดินไม่ได้สะดวก และกลับมาเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง นะคะ เดินได้ปกติ กระโดดยังได้เลยค่ะ นะคะ ขอบคุณภูมิสมดุลมากๆเลยค่ะ